สาวอีสานน้องยังมางามแต่ว่างามกว่าไผที่อ้ายได้เคยปะมาอ้ายหลงฮักตั้งแต่เฮาได้สบตามางามปะล้ำมางามปะเหลืองามเกินจินตนาการสาวอีสานน้องคือผู้งามแท้นอลายามได้พ่อหน้าบ่มีหยังมาสัดกว่าคันอ้ายได้ฮักสัญญาสิบ่ทิมป่ามาโทมามาไม่มามาเป็นผู้สาวให้ได้บ่ลาสาวอีสานน้องยังมางามแต่ว่างามกว่าไผที่อ้ายได้เคยปะมาอ้ายหลงฮักตั้งแต่เฮาได้สบตามางามปะล้ำมางามปะเหลืองามเกินจินตนาการสาวอีสานน้องคือผู้งามที่นอนลายามได้พ่อหน้าบ่มีหยังมาสัดกว่าคันอ้ายได้ฮักสัญญาสิบ่ทิมป่ามาโทมามาไม่มามาเป็นผู้สาวให้ได้บ่ลา ผมพาเป็นคนน่านบ่แมนคนอีสานแต่ได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์นิทานอีสานกันเลยได้ฮู้ว่าไอทิศก็คือบานานยามมาเดอะแรปเปอร์ก็อยู่ทีมเดียวกับปูจานและก็นานผาก็คือทิศผาพอดีบทมาแล้วกับบัท่านฮอดพรรษาก็ได้พรมาหลายจากท่านมหา ว่าให้โด่งว่าให้ดังให้คนมาสั่งฟังผานะถ้าจะว่าไปภาษาเหนือจะดีกว่าเพราะผมเป็นคนน่านบ้านอยู่ตะวังผานะมักขนาดจินหนึ่งกับน้ำพริกขายเปิ้นที่เป็นตำรวจก็มีตั้งแต่ยศจานะงามขนาดหน้าสาวอีสาน โดยเฉพาะสาวอุบลและก็สาวมุกดาหารนะงามอินเตอร์จนฝรั่งยังก้าวข้ามนานจะอู้ฮือฟังว่านานมักสาวอีสานนะสานน้องยังมางามแต่ว่างามกว่าไผที่อ้ายได้เคยปะมาอ้ายหลงฮักตั้งแต่เฮาได้สบตามางามปะ
ตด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  ทั่วก็ว่าสักทีสักโลคีเชลไม่พอเลย พี่กระโชว์พี่แชมป์ฟอนซี
แก้วสวยเชียว
ยืนอยู่กับที่เข้มเธอขออนุญาตนะ F M P B W E เชิญอยู่ในครับยืนในปัตตพีแหวกธรณี
ใจเย็นใจเย็นไม่มีใครแย่ง มึง
A V ยกให้กับพี่ B K K ฉีกกฎทฤษฎีรัวสันหกกินหรูด้วยนะเบื่อที่บุกพอเดซี่นอนเธอไปนี่ไม่เพลงเจ ใจไม่ว่าสัตว์ดูอยู่นี้คุยกับฉันลองเธอเดินนี้บางเเดี๋ยวตัวบ้าหมดแก้วเพลงเด อยากชนแก้วชนแก้วโดนต่อคืนนี้ลีเชอร์ after party มาช่วยกินทั้งหมดนี้เลยก็ดอกดอกดอกเอว่า
ดอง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  ดอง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 อ้าวดอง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 
ยืดดอกดอกดอกสมลองลองลองที่เราเรียนโซลองที่มันใจพันละมองที่เราเรียนโซนาที่เราชาตินาดอกจะบอยแค่ฉันแล้วไงดาวนาดอก ขอดูเอวสาวช่วงนี้หน่อยเลย ในใจละพี่มาว่าจะควงแค่น้องเบียร์ที่ลองบอกน้องจังหู อะน้องรู้ไหมน้อง อะทำไรไม่ถูกอ่ะ อะความสุขมักมีที่ได้เห็นหน้าน้องพี่อยากที่ลองบอกน้องรู้ไหม แล้วมีความสุขที่ได้ และที่ได้เห็นหน้ามงอ่ะ และความสุขมันมีแฮปปงแฮปปี้นั่งยิ้มหน้าปีแบบนี้มันลอยและคิดถึงน้องจอยคนเทลอยเดียวตัวหลักแหลกน้องเฮอ อะน้องน้องน่ารักเฮ้ยเฮ้ยสวยแหลกน้องเฮอ อะน้องซาน้องนาง ก็ชอบน้องจริงเว่า อะน้องเจนที่ก็รัก หัวใจมันจมปากเพราะว่ารักก็ลาว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องเพราะกันอะไรใจละพี่บ่าวไม่อยากห่วงแค่น้องพี่อยากกี่ลองน้องสวยดังหู กินอะไรไปไม่รู้ อะน้องโบน่ารักอะและความสุขมันมีแฮปปงแฮปปี้นั่งยิ้มตาปีแบบนี้มันลอยอาคิดถึงน้องจอยคนเทหล่อเดียมตัวหลักแหลกน้องเฮอ อะน้องน้องน่ารักเฮ้ยเฮ้ยสวยแหลกน้องเฮออะน้องซาน้องนาง ก็ชอบน้องจริงเว้ยอะน้องเจนที่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปังเพราะว่ารักก็ลาว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องเอวมาเอวมา ขยับเข้ามาหากันได้นะฮะก่อนที่จะข้างล่างจะเต็มนะครับขยับเข้ามาได้เลยจ้าช่วงนี้
สนุกสนานกับพวกเราอีกหนึ่งเพลง
จ้าเฮ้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  อะไรใจละพี่บ่าวไม่อยากควงแค่น้องพี่อยากที่ลองบอกน้องจังหู อะน้องรู้ไหมน้องทำไรไม่ถูกเดี๋ยวด้วยความสุขมันมีแหบปกแฮปปี้นั่งยิ้มตาปีแบบนี้มันลอยและคิดถึงน้องจอยเดี๋ยวด้วยคนเทลอย ลักแลน้องเฮ้อน้องน้องน่ารักเฮ้ย
ช้างแคมป์หนึ่งที อ่ะขออนุญาตขัดความสนุกช่วงนี้นิดนึงนะกิจกรรมเล็กๆน้อยๆง่ายๆเลยอยากแจกเบียร์ นะ กติกาง่ายๆโอ้ยิงฉุบชนะพี่เขารับไปเลยหนึ่งกระป๋องมาต่อแถวเข้ามาเลยเร็ว ขอแถวเดียวแถวเดียว ขอแถวเดียวนะ หมดนี้ว่าเอาหมดนี้ว่านะยี่สิบสี่ หนึ่งทางเดี๋ยวก่อนนะมันจะเยอะไปไหมพี่ตา เป่ายิงชุบกติกาง่ายๆแค่นี้เลยใช่ไหม เป่ายิงชุบเอ้ยเป่ายิงชุบอะไรที่เองลืมเอาบอกก่อนว่ามันแบบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาผมก่อนเลยแล้วกันนะ มาพร้อมนะ เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ ผมน่าจะไม่เก่งทางด้านนี้มา พี่ต่อจัดไปพี่ต่อสุดหล่อ พร้อม ง่ายๆ เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ เรียบร้อยโอ้โหเหมือนกันเลยนะยิงชุบ สองสามเราออกนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่มวนดูดบริเวณด้านนอกนะครับรบกวนวันนี้เรามีบุตรหลานของเราเยอะมากเลยขอบพระคุณมากครับ เนี่ยดูดิงานผมอ่ะ ฝึกมาแล้วเนี่ยดูโอ้โหหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอ้โห เอาเก่งๆหน่อยเก่งๆหน่อยยังมีเวลายังมีเวลา เฮ้เฮ้เฮ้มาเร็ว เรียบร้อยเป็นไงรับไปของรางวัลมา ท่านต่อไปมา เอ้า เฮ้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  รับไปเลยมา หนึ่งสองสาม โยกไปโยกไปไป ยกไป ครับ อ้าว หนึ่งสองสาม ไปต่อไป หนึ่งสองสาม มันเป็นทำไมมันเป็นหนึ่งสองสามเราทำไมไม่เป็นหนึ่งสองสาม ไอเชนพร้อมนะเดี๋ยว ยังไม่ได้เป่ายิงฉุบเลยพร้อม หนึ่งสองสาม อ้าวแน่นอนว่ะเหมือนเดาเหตุการณ์มาล่วงหน้าอ้าวขอบคุณมากจัดไปพร้อม หนึ่งสองสาม มันรู้ใจเขาหมดแล้วอ่ะพร้อม หนึ่งสองสาม
เมาเมาเมา ฉันมันนี่ขี้เมา ฉันมันนี่ขี้เหล้าฉันเป็นขี้เมา เธอก็ว่าไม่ดีแต่พอฉันเป็นคนดี เธอก็ดันไม่เอาฉันเลยเป็นขี้เหล้าบรรเทารักด้วยดีกรี ใครเขามองไม่ดีช่างเหอะคืนนี้ฉันอยากจะเมา ฉันเป็นขี้เมาเธอก็ว่าไม่ดีแต่พอฉันเป็นคนดี เธอก็ดันไม่เอาฉันเลยเป็นขี้เหล้าบรรเทารักด้วยดีกรี ใครเขาว่าไม่ดีช่างเหอะคืนนี้ฉันอยากจะเมา ก็แค่อยากให้เธอประทับใจไม่ได้อยากให้เธอไปรักใครไม่พูดไม่ปากไม่อยากบังคับใจแต่เธอบอกขี้เมาจะเอาเวลาไปรักใครเหมือนตีนเข้ามาปะทะใจพูดไม่ออกไม่มีวาทะใดเรื่องราวดีๆก็อยากให้เธอได้รับไปเธอรับได้ทุกอย่างแต่เพียงแค่เธอไม่รับใจไม่เป็นไรมันขึ้นอยู่กับตัวเราไม่มีคาถาวิชาตัวเบาไม่ได้ข่าวบริสุทธิ์เรามันคนเท่าเท่าก็เลยไม่เก็บเอามันมาคิดปล่อยให้ชีวิตมันมัวเมาอยู่กับตัวเราก็เข้าใจว่าไม่ง่ายอยู่ให้ไวต้องอยู่กับใจเราให้ได้เลิกกับเธอบอกเลยว่าไม่ง่ายแต่จะให้เลิกดื่มบอกเลยคงไม่ได้รู้จักฝิ่นแต่กูสนิทกันชาเรียนรู้ถูกผิดกูเลยสนิทกันมากูรู้จักไหว้กราบเรียนวันทาผู้ชายไทยที่ถือกำเนิดเกิดในเดือนกันยาก็แค่อยากเมาเอาให้ลืมทุกสิ่งเพื่อช่วยบรรเทาให้ช่วยทุนเราไม่ทุกดิ่งสุราก้าวหน้าจะเอามันลองมันทุกทีมจะคราบบงคราบเบียร์และกูจะลองมันทุกกลิ่น เว้าแล้วก็รินมาสิไอ้ที่แล้วก็ฟินละสิฟังเสียง
โอ้โห เฮ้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  ชี จริงแล้วการประกวดในครั้งนี้ เราตัดสินกันด้วยดอกกุหลาบ เราจะขายดอกกุหลาบข้างล่างเท่านั้นนะครับ เริ่มขายดอกกุหลาบนะครับผม แต่ อย่าเพิ่งมอบนะครับเรายังไม่ให้มอบดอกกุหลาบเด้อ โยกกันไปตอนนี้ผู้เข้าประกวด โชว์สเต็ปกันไป
อีกสักรอบหนึ่งสองกุมภานะครับ
ครับผมพี่ต่อ
ประกวดช้างแคมป์ประจำปี
ครับ
สองพันห้า
ใช่
พี่ครับจะเพิ่งมอบนะครับดอกกุหลาบจะเพิ่งมอบนะครับ
ดอกกุหลาบจะเพิ่งมาเดี๋ยวผมปรับแพ้เลยนะครับ
ใครพ่อดอกกุหลาบแพ้เลยนะเอาไป
ชื่อสมายอายุยี่สิบหกปีมาจากลพบุรีค่ะถึงข้างในจะใสๆแต่ข้างในร้อนแรงเหมือนเหล้าขาวนะคะ
คือจริงถึงข้างนอกจะเห็นเสียงปรบมือกับหมายเลขสอง
สวัสดีครับชื่อตั้มนะครับ อายุ สี่สิบ ครับผม เพื่อนๆเรียกกันว่าตั้มกำพร้าเมียครับผม
มาจากไหนพี่มาจากไหน
มาจากกรุงเทพครับ
นะครับหมายเลขสามนะครับ
เสียงปรบมือ
ชื่อน้อยครับ มาจากหัวหินถิ่นมีหอยครับ
หมายเลขสี่นะครับ
อ่ามาจากกรุงเทพค่ะ สวยไม่สวยไม่เกี่ยวแต่มีความเปลี่ยวเป็นพละกำลังค่ะ ค่ะ
คุณเบลสวยไม่สวยไม่เกี่ยวแต่ว่ามีความเปลี่ยวเป็นพละกำลังอันนี้ผมพูดถูก
สุดยอด
เสียงปรบมือ
ตบมือให้หมายเลขห้าหน่อยเร็ว
อันโน้นอันโน้น
อันนี้
แป๋วแหวว สมุทรปราการ เอวพลิ้วปลิวดั่งสายน้ำ
แจ๋วแหวว
เอวพลิ้วปิวดั่งสายน้ำ
ว่าเสียงปรบมือ
สว ย
ไหนดูเอวเขาหน่อยดูเอวเขาหน่อย
หมายเลขหกไปเร็ว
ไปตามหาถอนซีเข็ด คนที่เด็ดจะกินเบียร์ค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อกี้ค่ะ แต่ว่า ฉายาชื่อสกอยค่ะ แต่ว่าเรียกง่ายๆคือสกอยนั่นแหละค่ะ
กี้สกอย มาจากไหนครับ
มาจากอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญขอเสียงดังที
โอ้
เรามีตั้งสิบท่าน
หมายเลขเจ็ดนะครับ
หมายเลขเจ็ด
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขเจ็ดเลยเร็ว
สวัสดีค่ะ ชื่อ กีตาร์นะคะมาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษทีโอ้โห ห่างไกลมาก ห่างไหมแก้ผมหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อกีตาร์นะคะ มาจากนครราชสีมาค่ะ เอ่อคำคมวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ คำคมที่ว่าเด็ดยังไม่เด็ดเท่าหนูนะคะ
นครราชสีมาเสียงเดินเช อยู่ มาหมายเลขต่อไปที่
หมายเลขแปดนะครับขอเสียงปรบมือให้หมายเลขแปดเลยเร็ว
ครับ ผมชื่อป้อมนะครับมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับผม เล็กๆไม่ใหญ่ๆมาอะไรครับผม
เล็กๆใหญ่ๆมาป้อมชัยภูมิ โอ้โหแน่นอนมาก โอ้โหหมายเลขต่อไป นะ
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้า หมายเลขเก้ามา เสียงปรบมือให้กับหมายเลขเก้าเติมเท
หมายเลขเก้า ลูกพญานามือ ลูกพระเจ้าตากส่งเข้าประกวด
เฮ้ย
พญาไปค่ะ
อยุธยา
อยุธยาอีกแล้ว
แล้วชื่อชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับชื่อ
เขาต้องรู้จักชื่อกันทั้งนั้นแหละขึ้นมาบนนี้ถ้าเกิดว่าไม่บอกชื่อเขาจะให้ดอกกุหลาบ
เออเขาให้ไม่ได้
เอ้าไป
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย
เฮ้ยอะไรวะพี่
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยอยุธยา
ลูกพระเจ้าตากส่งเข้าประกวด
เสียงปรบมือเฮ้เฮ้เฮ้ มาหมายเลขสุดท้ายมา
ยังยัง
หมายเลขสิบแนนนวดแผนไทยสปาระยอง ถึงพี่จะอายุ สี่สิบเอ็ด แต่พี่ก็เป็ดเก่งนะคะ
สี่สิบเอ็ดก็ก็อะไรนะครับ
เป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดเก่ง
ขอบคุณครับ
อ้าวครบทั้ง
ยังยังยัง
ยังเอ้ยโอ้โหโอ้ย
เหลือลูกสาวผมก่อน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นไง
เหลือลูกสาวผมอีกคนหนึ่ง
โอเค อันนี้หมายเลขสิบหรือว่าหมายเลขสิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับหมายเลขสิบเอ็ด
หมายเลขสิบเอ็ดเสียงปรบมือกับหนูน้อยของเราด้วยบ้าง
ผมอยากจะบอกว่า ผู้ใหญ่อะเยอะแยะ แต่ลูกสาวผมอยากจะท้าชิงด้วย แนะนำตัวหน่อยลูกชื่ออะไรลูก
ชื่อธิดาค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
ลพบุรีค่ะ
มาจากลพบุรีขอเสียงปรบมือให้ลพบุรีหน่อยเร็ว โอ้
มีมีอะไรอีกไหมลูก
พี่อยากจะบอกว่าหนูใจกล้ามากที่หนูแข่งกับผู้ใหญ่ทุกคนเลย
หนูมีอะไรพูดอีกไหม
ยังไงลูกยังไง
แม่ มากับแม่อะไรแม่
แม่นีค่ะ
แม่ไม่มีพ่อพ่อ
โอค่ะ
ขอเสียงพ่อด้วยครับ
พ่ออยู่ไหนขอเสียงปรบมือให้หมายเลขสิบเอ็ดหนูน้อยของเราด้วยครับ
ไปโยกไปโยกไป
ว่ายังไงครับพี่
กติกาของเราง่ายๆเลยนะครับผม
คือว่า
สำหรับการมอบดอกกุหลาบในครั้งนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่า
ยังไงพี่
เราจะไม่สามารถมอบให้กับเพื่อนหรือคนที่มากับเราได้
อ้าวแล้วทำไงเลยพี่
อันนี้ผมไม่รู้นะว่า ว่าว่าใครมากับใครหรืออะไรยังไงใช่อันนี้ผมไม่รู้เลยแต่ผมจะขอแช่ง
อ๋อไม่รู้พี่ไม่รู้ แช่งว่า
ขอแช่งสำหรับคนที่มอบให้กับพวกเดียวกันเองเนี่ย
เป็นยังไงพี่
ถ้าคนไหนโสดอยู่เนี่ยขอให้โสดไปถึงปีหน้าเลย
โอ้โหปีหน้าเลยเหรอ
ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย
ยังไงยังไงมีแฟนอยู่แล้วเป็นยังไง
ผมขอแช่งให้แฟนหำไม่แข็ง
เอ้ย
อ้าวง่ายๆเลยกติกาของเราง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วรักใครชอบใครผมอยากให้ร่วมสนุกกันตรงนี้แบบว่า enjoy ด้วยกัน
ครับผม
นะ มีความสุขกันเป็นเพื่อนกัน อยากให้ใครชอบใคร จัดไป
มอบได้เลยนะครับมอบได้เลย
เหลือเยอะไป
ไป
เฮ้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  ของเรามีอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอเค ยกไปโอเคหมดเลยเอามาแล้วเอามาแล้ว ร้อยห้าสิบสามดอก
คนไหนไม่รู้
ร้อยห้าสิบสามดอกคนไหนฮะขอขออนุญาตยืนตรงนี้หน่อย
น้องน้องที่นับดอกกุหลาบร้อยห้าไหน
ผมผมขออนุญาตยืนยืนยืนตรงนี้ก่อน
ยืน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 ข้างบน
สี่สิบหกดอก
อันนี้เท่าไหร่พี่
ร้อยสี่สิบหกดอก
พี่น้องผานี่เท่าไหร่ คนนี้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามดอกเหรอสามของเราในค่ำคืนนี้หนึ่งที
แนะนำตัวอีกสักทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสกอยนะคะ อยู่มินิแบร์ค่ะทำงานบริษัทมินิแบร์ เอ่อ
เอาแล้วเว้ยยังไงต่อ
เอ่อทำงานบริษัทมินิแบร์ค่ะ แล้วก็เห็นเพจในช้างแคมป์นานมากเลยแล้วก็จองตั้งแต่ข้ามปีตั้งแต่พฤศจิ มาถึง
อยากจะบอกว่าช้างแคมป์อ่ะจองยากมาก
ใช่ค่ะจองยาก
และอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งแอดมินที่เนี่ยกวนตีนทุกคน
อ่าก็เหมือนพี่แต่กวนตีนมากค่ะกวนตีนโอ้ยพูดพูดง่ายๆคือ
จริง
ขอให้สนุกด้วยกันนะคะ มินิแบร์ค่ะมินิแบร์ค่ะ บริษัท เอ็น เอ็ม บี มินิแบร์บ้าน
ขอบคุณครับ มอบรางวัลในผู้เข้าประกวดหมายเลขสามด้วยนะครับรับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วยนะครับ
แปดกระเป๋า ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
มาไม่รอช้านะพี่ต่อนะ
ต่อไป อันดับสองนะครับ
เสียงปรบมือให้กับอันดับสองของเราในค่ำคืนนี้หนึ่งที
ไม่ต้องแก้ผ้าครับใจเย็นๆครับ
อันนี้เดี๋ยวผมถือให้ครับ
เออเดี๋ยวถือให้ถือให้พี่องค์หาถือให้หน่อย
Listen to me ลูกพระเจ้าตาก
มาจากอยุธยาจ้า
ใช่ อยุธยาส่งเข้าประกวด ได้ไม่ได้ไม่รู้
เพื่อนอยู่ตรงไหนมารับมันด้วย
เพื่อนเสียไปแปดพันแล้ว กรรมการ ยังไม่รู้สึก สู้ไม่สู้
จริงๆเขาบอกว่ารางวัลไม่เอาก็ได้ขอเพลงมันๆหนึ่งที่
จัดไป
ไปไป เสียงปรบมือกับอันดับสองด้วยครับผมสิบสองกระป๋อง
อ่ะ
ลูกเจ้าตากส่งเข้าประกวด
รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วยครับ
โอเค
โอเคครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ผู้ ต่อไปต่อไป
เสียงปรบมือดังๆให้กับดาวช้างแคมป์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า
สอง
ด้วยหนึ่งที่
ครับ ขออนุญาตขออนุญาตนะพี่
มีถ้วยเกียรติยศให้ด้วยนะ รู้จักกันพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ เอ่อเบลจากกรุงเทพนะคะ มาเที่ยว ช้างแคมป์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก พวกเราสนุกให้เต็มที่นะคะ แล้วสนุก enjoy ไปด้วยกันค่ะ
อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
เขาเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าประกวดในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าเงินรางวัลเท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบสองอะ
ที่หนึ่ง ห้าพัน บาทแล้วแล้วมีข้อแม้ว่า
ที่สอง
ผู้ที่ได้แชมป์ในสัปดาห์นี้สามารถพาเพื่อนมาได้หนึ่งคนโดยที่ไม่เสียค่าเข้า
อ่า มีสิทธิพิเศษด้วย
อ่าแล้วที่หนึ่งได้ห้าพันที่สอง สามพัน บาท
ที่สาม
สองพัน บาทครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับวันนี้เสียงปรบมืออีกหนึ่งทีให้กับดาวช้างแคมป์ประจำค่ำคืนนี้ด้วยครับ
มีสิทธิ์แล้วต้องรีบจองนะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับวันปิด อ่าซีซั่นนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด นะครับ ครับ
โย่ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆชาวช้างแคมป์ในค่ำคืนนี้ทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมกับร่วมสนุกกับกิจกรรมการประกวดดาวช้างแคมป์ในค่ำคืนนี้
ใช่ครับ
ยังไงแล้ว เดี๋ยวพบกับวงดนตรีต่อ ขออย่างเดียว
ขออะไรครับ
ขอเสียงดังๆให้ช้างแคมป์หนึ่งที
Now one two three ไปเฮ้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 
ยกไปยกไป
ฝั่งนู้นเขาทีมอะไรนะฝั่งนู้นอ่ะถือป้ายไม่บังเลย
ละส่งกินหอมหัวลันชวนช่วยกันช่วยกันละแต่กิ่งก้านใบทานแรงลงว่าพี่ดอกสีแดงน่าชวนชมลองมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า เตรียมตัว ละบุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวบ้าไม่ปอใครใครก็อยากจะลิ้มลองว่าบุษบาสวยสมสวยเกินใคร ช่วยกันช่วยกันครับผมไป ละให้เขาเด็ดละให้เขาโดนเสร็จละก็สมหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้ขาเพียงน้ำตาที่ลิ้นไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัว และพอเขาเชื่อและพอเธอชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาแรงกว่าละแค่ขาลมคมคลายเขาเดินวางอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ โยกไว้โยกไว้ และส่งกลิ่นหอมหัวเลยชื่นใจ ได้กิ่งการใบทานแรงลมว่าพี่ดอกสีแดงน่าชวนชมก็ลองมาแรงมาดมทั่วทางป่า เฮ้เฮ้เฮ้ใครอยากเข้ามาได้เลยโยกไว้ วู้ บุษบาบุษบา
ตาคมไว้ผมยาว อันนี้ศิลปิน
เฮ้ บายบายบายเด้เฮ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 ้ ร้องได้ช่วยกันร้องได้ช่วยกันลาให้เขาเด็ดให้เขาโดนเส้นลามา